ครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft คลิปนี้วันนี้ผมจะมาสอนไม่ใช่สอนดิ คลิปนี้ผมจะมาสร้างคอนโดใน Minecraft นะครับ สร้างคอนโดใน Minecraft มันจะเท่ขนาดไหน คือคลิปนี้จะเป็นคลิปสร้างคอนโดหรูนะ หรูหรือเปล่าวะ มันไม่หรูนะ ประมาณ20ชั้น 20ชั้นอ่ะทุกคน20ชั้นนั่นแหละ27ชั้น สร้างไปเลย27ชั้นอ่ะ ไม่ทุกคนผมไม่อยากสร้าง27มันเยอะ เอาจริงผมจะสร้างแค่ประมาณ20ชั้นก็พอแล้ว สร้าง20ชั้นนะครับ ประมาณ20ชั้นนะทุกคน ประมาณ20ชั้น เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะสร้างได้ไหมนะครับ ผมว่าน่าจะต้องสร้างเป็น EP EP ไปอ่ะไม่นั้นเดี๋ยวมันก็ไม่เสร็จแน่นอน โอ้โหเป็นคลิปแรกเลย คลิปแรกหรือเปล่า ก็เพิ่งได้มาเล่น Minecraft เนี่ย ก็ลงไปแค่คลิปเดียวเองเนี่ย แล้วเวลาจะขึ้นคอนโดเราก็จะมีบันได ไม่ใช่บันไดตรงนั้นนะผมว่าจะสร้างเป็นบันไดไม้อะ ทุกคนก็น่าจะรู้บันไดอะไรฝนตกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร Minecraft มันไม่มีท่วมอ่ะมันไม่มีท่วมด้วยนะ Minecraft อ่ะ Minecraft มันไม่มีท่วมหรอกทุกคน ประมาณนี้ นี่สร้างอย่างง่ายเลยอ่ะ นี่ สร้างประมาณนี้นะ โคตรง่ายเลยทุกคน นี่นะแล้วเราก็สร้างมาตรงนี้นะ <coughs> นี่นะ โอเคนะเมื่อเราสร้างได้แล้วนะ ให้เราผมก็จะสร้างสูงๆหน่อย ประมาณ20ชั้นอะ20ชั้นเนี่ยผม20ชั้นนะ ผมก็จะสร้าง สูงๆหน่อย ให้มันแบบ ผมว่าด้านบนก็ผมก็จะสร้างเป็นสระน้ำด้วย ถ้าผมสร้างเสร็จเดี๋ยวผมก็จะลองพาทัวร์ดูนะว่าจะมีอะไรบ้าง ผมว่ามันต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย ปกติทุกคอนโดที่ผมจะสร้างผมสร้างเป็นก่อสร้างทั้งนั้นเลยอะ ไม่รู้ทำไมอะต้องสร้างเป็นก่อสร้างทั้งนั้นเลยทุกคน งงงมากเลย ทุกคนงงไหมเวลาผมสร้างคอนโดทุกทีอะทุกคนเห็นไหม ผมแบบว่าชอบไปให้มีเครนอยู่ด้านบน แล้วเป็นการก่อสร้างคอนโดอะ แทนที่คอนโดนั้นมันก็สูงด้วยนะ มันสูงจริงอะทุกคน ผมชอบสร้างคอนโดสูงด้วยแหละ เดี๋ยวด้านบนผมจะสร้างโลโก้ด้วยนะ โลโก้ ผมจะสร้างเป็นคอนโดอะไรดีวะ คอนโดอะไรดีทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยว่าจะสร้างคอนโดอะไร ไม่ต้องคอมเมนต์ชื่อคอนโด คอมเมนต์ชื่อคอนโดนะทุกคน คอมเมนต์ชื่อคอนโดมาให้ผมหน่อย ผมตั้งไม่ถูก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสร้างชั้นหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องวางสีเทา ปิดตรงนี้ไว้ บอกว่าจะสร้างโลโก้มันด้วยครับ จะสร้างโลโก้ด้วยนะ ด้านบนสระน้ำผมจะสร้างโลโก้มันด้วย โอเคตรงนี้นะจะเป็นสะพานนะครับ สะพานก่อสร้างรางรถไฟ มีเครนด้วยนะ แล้วไอ้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมไม่ใช่ที่คนขับนะ ที่คนขับอยู่นู่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นรางรถไฟเหมือนเดิม มีรถไฟแล่นมา แต่ไม่ขยับเลย <laughs> เออมันเป็นรถไฟประดับเฉยๆ เป็นรถไฟประดับเฉยๆนะ ผมขอนอนหมู่บ้าน NPC แถวนี้แล้วกัน ว่าแต่ NPC ไปไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยทุกคน ผมไม่เห็น NPC สักตัวหนึ่งเลยนะ หรือว่าหนีออกจากเมืองไปแล้วอ่ะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเสกใหม่ก็ได้ เสกใหม่ได้ โอเค คนสมัยนี้นะ เราเขาเสก NPC ใน Minecraft เป็นใช่ไหมครับ คนเล่น Minecraft สมัยนี้น่าจะเสกวิลเลเจอร์เป็นแหละ ผมก็เสกเป็น แต่ก่อนนี่เล่นไม่เป็นเลยนะ มา ตอนนี้ถ้าผมว่าจะสร้างเมืองใหญ่ที่สุดเลยนะ อยากใหญ่อะอยากจะสร้างให้มันใหญ่ๆขึ้นอะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาหลายปีแน่เลยกว่าจะสร้างเสร็จไม่ <coughs> นี่เพลงที่ผมชอบเลยใน Minecraft อะ โอเค มาลอง ต่อครับ เดี๋ยวชั้นหนึ่งเสร็จ นะ แล้วจะอุดรูตรงนี้เพื่อ โอ้ยแมลงวันนี่ รำคาญเว้ย เดี๋ยวจะช็อตตายเลยนี่ จริงผมช็อตแมลงวันเป็น ผมช็อตแมลงวัน5ตัวไปแล้ว สมน้ำหน้ามันด้วยนะคือมันชอบกวนใช่ไหมผมก็เลยโคตรรำคาญ โคตรรำคาญเลย โอเคนะคอนโดผมก็เสร็จแล้วนะ คอนโดอะไรไม่มีหน้าต่างอ๋อลืมไปสร้างหน้าต่างก่อน สร้างหน้าต่างแต่ละห้องก่อน หน้าต่างห้องนี้เลย หน้าต่างบานใหญ่หน่อยนะ หน้าต่างอันนี้บานใหญ่หน่อยนะ ครับทุกคน หน้าต่างบานเนี้ยจะใหญ่ๆหน่อยเพราะคอนโดทุกคอนโดทุกคนสังเกตไหมหน้าต่างอะบานใหญ่มาก อันนี้ก็เช่นกันนะผมจะสร้างใหญ่ๆเลย <coughs> สร้างคอนโดหรู จะหรูไหมเดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวก็รู้เลยว่าหรูขนาดไหน โอเค ทุบออก เดี๋ยวเราก็จะวางเฟอร์นิเจอร์อะไรก่อนแล้วกันนะครับ วางเฟอร์นิเจอร์ วางอะไรพร้อมอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หน้าต่างที่หลังนะ ห้องสุดท้ายแล้ว หน้าต่างแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกัน นี่ นี่ ประดับเฟอร์นิเจอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ไฟเพิ่ม ห้องมันก็อาจจะแคบไปหน่อย ต่อไปวางประตู คลิปแรกจะเป็น EP 1 ครับ EP 1 เนี่ยแหละ อีกห้องนึงไม่ต้องสร้างประตูหรอกทุกคน เพราะไม่ต้องสร้างหน้าต่างหรอกมั้ง เพราะมันก็อีกฝั่งนึงมันก็ไม่มีวิวอะไรให้ดูอะ ฝั่งนี้ก็จะมีกระจกไว้ดูวิวนะครับ เราก็จะสร้างเตียงนอนสีดำ เตียงนอนทุกเตียงนอนในคอนโดนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็วางโต๊ะคราฟอะไรเรียบร้อยเลย อ่ะ นี่ โอเคนะ นี่มีโต๊ะหนังสือ มีโต๊ะคราฟ มีเตียงนอนอะไรให้พร้อมเลย จากนั้นเราก็เอาของทุกอย่างออกไป เราก็เอาสิ่งประดับก็เอาเข้ามาได้ <coughs> เตียงนอนสีดำ เตาทำอาหาร คือคอนโดเรามันไม่เหม็นหรอก คือจริงผมสร้างแบบให้มันดีเฉยๆ ให้มันสวย ให้มันเท่ดีเฉยๆ มีกล่องเก็บของไว้ แล้วก็วางเตาผิง โต๊ะคราฟ เตียงนอน เตียงนอนสีดำ ผมจะมีของพร้อมนะ ทุกอย่างพร้อมอ่ะ เฟอร์นิเจอร์อะ เฟอร์นิเจอร์พร้อมหมดครับ เดี๋ยวผมก็อัดเสร็จนะครับ เดี๋ยววางเฟอร์นิเจอร์ห้องนี้เสร็จผมก็เสร็จเลย มันเยอะ โอเคนะ วางเตียงนอน โต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะหนังสือนะ แล้วก็กล่อง อะไรไม่ใช่ โอเค ห้องสุดท้ายแล้วครับ เอ้ย ก็ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ใครเดี๋ยวมาต่อ EP ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ